ทำไมมันมืดจังวะ เชี่ยแล้วไฟฉายก็ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกมึงมาหากูเหรอมึงเดินมาหากูเหรอเชี่ยกูต้องหนีเฮ้ยประตูเปิดแล้วอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ โอเคประตูปิดแล้วเชี่ยทางเดียว กูกลัวทางแคบซะด้วยไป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 มึงอย่าตามกูมานะ เชี่ย มันเข้ามาแล้ว ทำไง ถ้ากูเดินไปมันจะเจอกูไหมอะ Oh my god เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมาไอ้เชี่ยอย่าเฮ้ย อย่าอย่าอย่าเฮ้ยติดติด